สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเด้อค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะว่ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพามาเฮ็ดเมนูอีหยังเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะแม่น้องวุ้นสิ นึ่งปลาทับทิมค่ะมื้อนี้นี่ค่ะได้ปลาทับทิมมาตัวหนึ่งเนาะค่ะเมื่อวาน ผักที่เฮาสินึ่งใส่ก็มีเห็ดกับผักปังด้วยจ้า แม่น้องวุ้นก็สินึ่งปลา แล้วก็ตำแจ่วค่ะ ตำแจ่วใส่ปลาแดกเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลยเนาะค่ะเนาะจ้ามาเบิ่งเลยจ้านึ่งปลาทับทิมใส่เห็ดใส่ผักปังจ้าเฮ็ดง่ายๆจ้ามื้อนี้มาเบิ่งนำกันเลยจ้า จ้ามาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกแม่น้องวุ้นก็สิหมักปลาก่อนเด้อค่ะ จ้าปลานี่ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ จ้ามาหมักปลากันเลยเนาะค่ะเนาะ ปลาแม่น้องวุ้นก็สิใส่เกลือจ้า รสดีจ้า แล้วก็ผงชูรสค่ะ หมักเลยค่ะ ซอสฝาเขียวนิดนึงค่ะ หมักขยำขยำเลยจ้ะ จ้าแม่น้องวุ้นก็สิเอาตะไคร้กับใบบักกูดยัดเข้าไปในท้องมันนำเด้อค่ะให้มันหอมจ้ะ จ้ะได้แล้วค่ะ เราก็สิเอา มาใส่ซึ่งเลยเด้อค่ะ ก่อนสิเอาปลาว่างเราก็ว่างตะไคร้กับใบบักกูดก่อนละค่ะ ห้องพื้นให้มันหอมเนาะค่ะ จ้ะ แล้วก็เอาปลาใส่เลยจ้ะ ปลาใส่ลงไปเลยค่ะนี่จ้ะ ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ปลาใส่ซึ่งแล้วเราก็เอาผักปังใส่ไว้จ้ะ นี่ค่ะ ผักปังต้นอวบๆใหญ่ๆได้จ้ะ ผักปังใส่แล้ว เห็ดจ้ะ เห็ดนี่แม่น้องวุ้นสิใส่เกลือนิดนึงเด้อค่ะ บ่ให้มันจืดใส่เกลือกับรสดีนิดนึงแล้วก็ขยำจ้ะ ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ขยำจ้ะ เอามาใส่ซึ่งเลยจ้ะ ซึ่งกับใบน้อยไปนิดนึงเลยจ้ะ เดี๋ยวมันยุบลงมันก็ได้แล้วค่ะ จ้ะ จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า เฮาก็สิไปใส่หม้อนึ่งก็ได้จ้ะ ใส่ต้นหอมจักหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปใส่ซึ่งนึ่ง จ้า แม่น้องวุ้นก็ได้ค้างน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ค้างน้ำไว้จนเดือดแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าน้ำมันอยากบกแล้ว แม่น้องวุ้นเติมน้ำอีกจักหน่อยจ้ะ ซึ่งขึ้นนึ่งเลยค่ะ จ้า ปิดฝาเลยค่ะ จ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ จ้า นึ่งปลาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาใส่ข้าวกันเลยนะคะเนาะ ข้าวแม่น้องวุ้นก็นึ่งไว้เรียบร้อยแล้ว จ้า ใส่ข้าวกันเลยจ้า นี่ล่ะจ้า ภารกิจแม่น้องวุ้นแต่ละมื้อ ตื่นตี 5 ลงมาเปิดร้านทำความสะอาดปัดกวาดร้านเรียบร้อย แล้วก็เอาของออกไปโชว์หน้าร้านเรียบร้อย แล้วก็มาทำกับข้าวจ้ะ จ้า ใส่เมิดไอ ใส่เมิดไอ แล้วก็ปั้นใส่กล่องคือเก่าล่ะจ้ะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ได้แล้วค่ะ เก็บไว้คือเก่าแล้วค่ะ วิธีเก็บม้วนม้วนแล้วก็ยัดไว้แบบนี้ มันจะได้ร้อนตลอด เรียบร้อยแล้วค่ะ จ้า แม่น้องวุ้นก็สิมาคั่วพริกหอมแดงกระเทียมตำแจ่วกันเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปคั่วบักพริกนำกันจ้า คั่วจนหอมเลยค่ะ ค่ะพริกแดงพริกหอมแดงกระเทียมแมงองุ่นกับขัวเรียบร้อยได้แล้วเด้อค่ะแกงเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้าขัวเรียบร้อยแล้วจ้า ขัวบักพริกขัวหยังเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปตำกันเลยเนาะค่ะเนาะบัดนี้ไปตำกันเลยจ้า จ้าเราก็มาตำกันเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกแห้งพริกหอมแดงกระเทียมที่เราขัวไว้ลงไปเลยจ้ะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะกันกระเด็นเนาะค่ะ ตำเลยค่ะ ตำละเอียดแล้วเราก็สิมาปรุงกันเลยเนาะจ้าเนาะ ชูรสค่ะ สำหรับที่เด็ดของเฮามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิใส่ปลาแดกอันนั้นเด้อค่ะมื้อนี้ปลาแดกโตจ้ะ นี่ค่ะ ใส่ปลาแดกโตแล้วจ้ะถ้าตำแจ่ว นี่ค่ะ ปลาแดกเป็นโตลงไปเลยจ้า น้ำนิดนึงจ้า ใส่ผักนาวน้ำนิดนึงเลยค่ะ จ้ะ แค่นี้แหละค่ะเรียบร้อยแล้ว ตำจ้ะ น้ำปลานิดนึงจ้ะ ยั่วเข้ากันแล้วเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตำง่ายๆสักนี่แหละค่ะตำแจ่วปลาแดกเนาะกินกับหนึ่งปลาจ้ะ จ้ามาตักขึ้นให้พี่น้องเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะ มาดูหน้าตากันเลยจ้า นี่ค่ะ แก้วปลาแดกกินกับนึ่งปลาของแม่น้องวุ้นนี่ เฮ็ดง่ายๆจ้ะส่ำนี้ล่ะ ไม่ได้เฮ็ดอีหยังมากมาย เรียบร้อยแล้วค่ะ แจ่วปลาแดกโตกินกับนึ่งปลาของแม่น้องวุ้นจ้า เรียบร้อยค่ะ แจ่วปลาแดกของแม่น้องวุ้น เดี๋ยวบัดที่นี่เฮาสิไปเบิ่งนึ่งปลากันเลยเนาะค่ะ ว่านึ่งปลาของเฮาเป็นจั่งใด นึ่งปลาของเรา นี่ค่ะ นึ่งปลาก็ใกล้สุกแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวรออีกจักประมาณจัก 5 นาที เฮาก็สิมาปรุงกันเด้อค่ะ ปิดไว้ซะก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าหน้าตามันสิออกมาเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ จ้า จ้า หม้อนึ่งปลาเฮาก็สุกแล้วเด้อค่ะ บัดนี้ เดี๋ยวเฮามาปรุงกันเลยจ้า จ้า แม่น้องวุ้นก็สิปรุงเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ นึ่งปลาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สองเมนู ตำแจ่วปลาแดกค่ะ นึ่งปลากระสุกแล้ว นึ่งปลาฮ้อนๆ ค่ะ นี่ค่ะ จ้า ข้าวเหนียวคือเก่าละค่ะ เรียบร้อยหมดซุอย่างแล้วค่ะ ไปค่ะ บัดนี้ไปกินนำกัน ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แล้วทุกเมนูแล้วเนาะค่ะ แจ่วปลาแดกกับนึ่งปลาจ้ะ บัดนี้ก็เรียบร้อยมาแล้ว ไปกินนำกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องวุ้นก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ ไปค่ะ ไปกินนำกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ